สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าวเศรษฐกิจประจำรอบบ่ายวันนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงิน นักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ แล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะ การรายงานข่าวสารในครั้งนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง WeTrade FX นะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถที่จะสแกน QR Code ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับบทความข่าวเศรษฐกิจที่เรานำมาเสนอกับนักลงทุนในวันนี้นะครับเราจะไปเริ่มต้นกันด้วยประเด็นของ Stagflation เลยนะครับตัวนี้ผมได้บทความมาจากเว็บไซต์ของประชาชาติ .net นะครับมีการตั้งหัวข้อว่าเสียงเตือน Stagflation เริ่มดังหลังสาดเงินสู้โควิด -19 มโหฬารเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับทุกท่านการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่สร้างหายนะให้กับโลกมากที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ทำให้เกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งนั่นก็คือประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ต่างใช้วงเงินมหาศาลเพื่อบรรเทาผลกระทบเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากการล็อกดาวน์ทั้งประเทศนะครับจนนักเศรษฐศาสตร์บางคนเนี่ยบอกว่าเป็นวงเงินที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์การอัดฉีดเงินมโหฬารเข้าไปในระบบแน่นอนว่าเห็นผลในทางเศรษฐกิจนะครับเช่นสหรัฐอเมริกาเศรษฐกิจดีดตัวขึ้นกลับมาอย่างรวดเร็วเลยซึ่งนำมาสู่เงินเฟ้อที่มีการปรับตัวสูงขึ้นในปัจจุบันจึงเริ่มมีเสียงเตือนออกมาจากนักเศรษฐศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญว่าโลกกำลังจะเกิดความเสี่ยงที่เกิดจากภาวะเศรษฐกิจชะงักงันแต่เงินเฟ้อสูงหรือที่เรียกกันว่า Stagflation ซึ่งมาจากการผสมคำระหว่าง stagnant ก็คือการชะงักงันนะครับและกับคำว่า inflation หรือจะแปลว่าเงินเฟ้อซึ่งเป็นภาวะที่ไม่ปกติเพราะโดยปกติแล้วหากเงินเฟ้อสูงเศรษฐกิจก็ควรจะเติบโตสูงขึ้นเช่นกันทางด้านของฝั่งยุโรปก็ไม่ต่างกันหลังจากที่เงินเฟ้อดีดขึ้นในเดือนสิงหาคมของยูโรโซนนะครับที่หากว่าใครจำได้เนี่ยตัวเลขมีการปรับขึ้นประมาณ 3% เลยเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วสูงสุดในรอบ 10 ปีจนส่งผลทำให้มาริโอมอนตินะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของอิตาลีเนี่ยออกมาเตือนว่าภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในยุโรปก็คือเรื่องของ Stagflation เพราะความพยายามที่จะกอบกู้เศรษฐกิจให้ฟื้นจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยด้วยการที่บรรดาธนาคารกลางใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายในปริมาณมหาศาลพร้อมกับมาตรการทางการคลังจากภาครัฐอาจจะกลายเป็นตัวเร่งเงินเฟ้อให้มีการปรับตัวสูงขึ้นได้อีกนะครับขณะเดียวกันครับความยืดหยุ่นในภาคการผลิตของยุโรปก็ถูกจำกัดจากปัญหาห่วงโซ่อุปทานในเอเชียส่งผลให้กิจกรรมการผลิตตัวในยุโรปนะครับเพิ่มขึ้นอย่างมีจำกัดรวมทั้งค่าจ้างที่ขยับขึ้นจะยิ่งผลักดันให้เงินเฟ้อเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นอีกเศรษฐกิจของหลายประเทศไม่ใช่เฉพาะแค่สหภาพยุโรปเท่านั้นนะครับอาจจะเจอปัญหา Stagflation คล้ายคลึงกับที่เกิดขึ้นในหลายประเทศในทศวรรษ 1970 ดังนั้นจึงมีความสำคัญอย่างมากเลยที่จะต้องจัดการบริหารดูแลอย่างชาญฉลาด มีความสอดคล้องประสานกันในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านจากนโยบายการเงินและการคลังมากเป็นพิเศษ เพื่อไปสู่สภาวะที่ปกติมากยิ่งขึ้น ในเดือนสิงหาคม ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของยูโรโซน ซึ่งประกอบไปด้วยดัชนีวัดกิจกรรมภาคการผลิตและบริการอยู่ที่ 59.5 ต่ำที่สุดในรอบ 2 เดือน ขณะที่เดือนกรกฎาคมอยู่ที่ 60.2 ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์หลายคนเชื่อว่าโมเมนตัมของกิจกรรมการผลิตน่าจะอยู่ในสภาพที่กำลังชะลอตัวลงนะครับ ก่อนหน้านี้นูเรียล รูบินีประธานบริหารของ Roubini Macro Associates และอดีตนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสกิจการระหว่างประเทศในรัฐบาลบิล คลินตัน และยังเป็นนักวิจัยรับเชิญของธนาคารกลางสหรัฐ ธนาคารกลางโลก และก็ IMF ออกมาระบุว่าภัยคุกคามจาก Stagflation ในตอนนี้นะครับมันเป็นของจริงเลยล่ะ เพราะทั่วถึงแม้จะมีการอ้างว่าเงินเฟ้อสูงขึ้นในสหรัฐนะครับ แต่มันก็เป็นแค่เรื่องชั่วคราวแล้วก็จะอ่อนตัวไปเอง อันนี้ก็คือคำกล่าวอ้างของใครบางคนนะครับ แต่มันจะไม่เป็นอย่างนั้น ซึ่งตนเนี่ยได้เตือนมาหลายเดือนแล้วว่าส่วนผสมของมาตรการในปัจจุบันที่ใช้กับนโยบายผ่อนคลายทางการเงินและก็การคลังอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะกระตุ้นให้เกิด demand สะสมล้นเกินและนำไปสู่เงินเฟ้อร้อนแรง นอกจากนั้นการที่เกิดปัญหา supply ปรับตัวไม่ทันในระยะกลางก็จะลดศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจและต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ปัญหา demand supply นะครับอาจจะนำไปสู่ stagflation หรือถ้าแปลเป็นตรงตัวก็คือเศรษฐกิจถดถอยแต่เงินเฟ้อสูง แบบเดียวกับทศวรรษ 1970 สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการเกิดวิกฤตหนี้ร้ายแรง ลูบินี่เชื่อว่านะครับผมตอนนี้เนี่ยมีเหตุผลที่ต้องเชื่อว่า stagflation อย่างอ่อนเนี่ยได้เริ่มเกิดขึ้นแล้ว เงินเฟ้อในสหรัฐและก็ประเทศเศรษฐกิจก้าวหน้าอื่นๆสูงขึ้น แต่อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยลดลงอย่างมากเลย ขณะนี้นะครับเกิดฉันทามติว่าการชะลอตัวทางเศรษฐกิจในสหรัฐ จีน ยุโรป และประเทศเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยเป็นผลมาจากการขาดแคลนแรงงานและก็สินค้าในตลาดทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น และการกลับมาแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นอุปสรรคต่อภาคการผลิตทำให้คนงานนะครับยังไม่อยากกลับมาทำงาน และยังทำให้การกลับไปเปิดภาคบริการหลายอย่างมีปัญหา ซ้ำเติมระบบห่วงโซ่อุปทาน ท่าเรือและก็โลจิสติกทั่วโลกเลย นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐกิจที่เราจะต้องจับตาดูจริงๆนะครับก็ขอให้เหตุการณ์นี้อย่าเกิดขึ้นในประเทศไทยเลยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ครับนักลงทุน สวัสดีครับ